สนับสนุนโดยเบเนฟิตโปรตีนดีๆจากพืช
มาดูคนวันสุดท้ายครับคนวันอาทิตย์ครับได้ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยในตำนานแปลว่า เป็นดวงชะตาที่อันเป็นที่รักของคนเพราะฉะนั้นการงานความโชคดีคืออะไรเจ้านายรัก เพื่อนร่วมงานรักลูกค้ารัก และครอบครัวรักคู่ครองรัก ในความหมายไพ่ใบนี้หมายถึง โชคชะตาของมนุษย์ นะครับไม่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตอะไรก็ตาม คุณต้องมีคำว่าดวงอุปถัมภ์ เพราะเด็กถือถ้วยแปลว่าเสน่ห์ของคุณคือมีดวงอุปถัมภ์ไปที่ไหนมีคนสนับสนุนมีคนรักให้คุณเติบโตเร็วก้าวหน้าเร็วอะไรเร็วเพราะในเรื่องของหน้าที่การงานคือความก้าวหน้าและการเติบโตในองค์กรนอกองค์กรและสถานที่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี่คือความเฮงความโชคดีของคุณครับ ในเรื่องของการเงินครับ ความสุข นะความสุขทางจิตใจ ก็คืออะไรเริ่มต้นจากการวางระเบียบแบบแผนการจัดการบริหารทางการเงิน ที่ไม่ให้ก่อเกิดหนี้สิน หรือถ้าก่อเกิดหนี้สินนะครับ ก็มีการบริหารการจัดการ ใช้เวลาสั้นๆที่เคลียร์ปัญหาทั้งหมดจบแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินโดยแท้จริงครับ ส่วนเรื่องความรัก ความรักคือความโชคดีของคำว่า คู่ที่หน้าเด็กหรืออายุน้อยกว่าแต่ความคิดและมันสมอง เป็นนักปราชญ์นักกวีและเป็นนัก วางแผนชีวิตให้เราครับเขาเรียกว่าเป็น คู่ที่อยู่ในลักษณะของทฤษฎีเขาเรียกว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขและคู่คิดครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีข่าวดีสำหรับกำลังจะคลอดลูกหรือกำลังจะตั้ง เขาเรียกว่าวางแผนตั้งครรภ์ ก็จะสมหวังได้ตามความปรารถนาครับในความรักของคนที่เกิดวันนี้คืออะไรอภิชาติบุตรครับนี่คือความโชคดีครับส่วนเรื่องโชคลาภ นะครับ มีโชคกับเด็กครับ มีโชคกับเด็กก็แปลว่าอะไรถ้าเด็กในบ้านอยู่ๆพูดเรื่องตัวเลขขึ้นมาชี้เรื่องตัวเลขขึ้นมาจับลอตเตอรี่ขึ้นมาอันนี้คือคุณมีโชคอย่างแน่นอนครับ